แม่งยังเซ็ง เฮ้ย เซ็งชิบหาย แม่งเป็นเกมที่ผมโคตรเซ็งหงุดหงิดอะ เฮ้ย แมนยูทำได้ดีด้วยแหละวันนี้บรูโน่โคตรดี แล้วเขาแย่มาหลายเกมแล้วอะ แม่งมาเอาโมเมนตัมจากเราเฉยเลย พูดตรงถ้าใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลดูแมตช์นี้ เซ็ง เซ็ง เซ็งไม่รู้จะเซ็งยังไงอะพูดกันตรงๆ เซ็งมากเลย รอคนก่อนแล้วกันหวัดดีหนึ่งคนครับ หงุดหงิดว่ะ แย่ พูดตรงๆ แย่มากเกมนี้ มันไม่ควรออกมาเป็นรูปนี้ได้เลยอะ ด้วยฟอร์มด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง แม่งมาโดนอย่างนี้ โอ้ หลอนเลย อีกสักแป๊บนะ เดี๋ยวจะเริ่มกันให้เลย หงุดหงิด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  บอลไทยก็แพ้ ลิเวอร์พูลก็มาเสมออย่างนี้ เฮ้ย อะ เริ่มเลยแล้วกัน มา แม่งไม่อยากทำคลิปเลย เจอผลบอลอย่างนี้ เฮ้ย อะ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ 11 ตัวจริงวันนี้ อ่ะ เริ่มจากฝั่งแมนยูก่อนนะครับ ทีมเยือนวันนี้โกเขาใช้โอนาน่า กองหลัง 3 ตัวใช้เดลิก แฮร์รี่แม็กควาย แล้วก็ลิซันโดมาร์ติเนส ยิงได้ด้วย 1 ลูกสำหรับลิซันโด วิงแบ็กสองข้างใช้มาสลาอุยฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเป็นดาโล กองกลางคู่กลางวันนี้เป็นคอบบี้เมนูจับคู่กับมานูเอล วูกาเต แนวลุก บูโน่ กับอามัดเดียโล วันนี้เดียโลแสบอีกแล้วสำหรับเรา กองหน้าเป็นลาสมุทฮอยลุน อ่ะ ดูของฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้าง โกเป็นอลิซอน เทนแบ็กขวา แบ็กซ้ายแอนดรูโรเบร์ตสัน ปากกาหลังตัวกลางใช้อิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับเฟอร์กิลฟันไดวันนี้โกนาเต้กลับมาเร็วกว่าที่คิด แต่เห็น จริงๆอ่ะเขาซ้อมมานานแล้ว มันมีภาพเนาะที่ใครดูเมื่อวันน่าจะวันศุกร์ป่ะ ศุกร์หรือพฤหัสอะที่เขาบอกว่า เอ้ย ไอ อีบูกลับมาแล้ว กลับมาซ้อมแล้ว ความจริงอีบูอะกลับมาซ้อมได้สักน่าจะ2อาทิตย์แล้วนะ อยู่ในโรงยิมมาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับมาซ้อมได้อีกสักพักแล้ว กองกลางวันนี้ 3 คนใช้อเล็กซิสแมคอลิสเตอร์ไลอันกราเฟนแบร์กแล้วก็เคอร์ติสโจน แนวรุก 3 คนใช้กักโปโมซาร่าแล้วก็กองหน้าเป็นลุยดิอาส เอาจริงนะ ผมนั่งดู10 นาทีแรกเกมโคตรเหนื่อยเลยลิเวอร์พูลเหนื่อยจัดเลยไม่รู้วันนี้เป็นอะไร งง พลังงานก็ไม่มี บทเพจแดนกลางก็โดนเขาแกะง่าย แล้วพอเขาแกะเขาหลุดเลย หลุดทุกครั้งที่ ฝั่งแมนยูแกะเพสได้ นาที 12 เทนยิงดิอาซติด แล้วก็ดิอาซเก็บบอล แถว 2 ก็ข้ามคานไปอีก มีนาที 13 นะครับโปยิงเฉียดเสา นาที 15 แม็กกาโยซาร่าโยนนะครับ แล้วก็เป็นแม็กกาวอลเล่ลูกนี้น่าเข้านะ แต่ก็ไม่เข้าติดโอนาน่า เอาจริงอย่างที่บอกอ่ะ10 นาทีเกมเหนื่อย แต่ 23 นาทีเอาจริงเป็นแมนยูนะที่มีโอกาสดีกว่า เขาตัดเราได้ เขาบุกเขากดเราได้อะถึงเนี่ยถ้าใครดูเกมไอ้ถ่ายทอดสดอ่ะ มันจะขึ้นมาในนาที 26 แมนยูครองบอลมากกว่า 60-40 ครึ่งแรกอ่ะจบครึ่งแรกครึ่งแรกแย่มาก แย่แบบแย่มาก เป็นอีกหนึ่งเกมที่เอาจริงน่าจะแย่ที่สุดใน ฤดูกาลนี้เลยนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเจอแมนยูหรอก แต่ผมรู้สึกว่าเกมนี้ครึ่งแรกอ่ะ แย่ที่สุดในฤดูกาลนี้เลย กลายเป็นแมนยูกด โจน ดีอาร์ส แล้วก็ใครนะ อีกคนหนึ่งที่หาย มีโจนอ่ะ ดีอาร์สอ่ะเห็นชัดเลยว่าหายไปจากเกมเลย โจน ไอ้มเรื่องเรียงมวนมวนมุดมุดวันนี้ไม่ดีเลย กลายเป็นไม่ดี บอลไปเสียตรงนั้นหลายครั้งโดนเขาลุมแย่ง ดีอาร์ตก็หายเลย ไม่ได้บอลเลย ไม่ได้ลงมาล้วงด้วย เพราะไม่มีโอกาสเลย ครึ่งแรกแบบ โอ้ครึ่งแรก แย่แล้วก็ ตอนแรกก็หวังนะว่าครึ่งหลังคงจะดีขึ้นเพราะว่าอาร์เนอร์ชาลอตชอบมาดีครึ่งหลัง ครึ่งแรกจะดูอย่างเงี้ยเหนื่อยๆงงๆแย่ๆแต่แบบ โอ้ยหวัดดี10 คนครับ ทักทายหน่อยสิคงหงุดหงิดเหมือนกันอะมาระบายความหงุดหงิดกันดีกว่ามา นาที 46 เราเตะมุมนะพุ่งเข้าโกนะ อย่างที่แมนยูเขากำลังพลาดอยู่อะแต่ก็อะโดนปัดได้ และอีกข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกนะ บอลจังหวะ2ไม่เข้าทางเราเลยวันเนี้ย กลายเป็น แมนยูเก็บบอลจังหวะ2ได้หมดเลยอะ เขาแกะเพจดี เก็บบอลจังหวะ2ได้ หลุดเพจมาปุ๊บหลุดเข้าไปยิงประตูจะมีฮอยลุนอ่ะหลุดไปครั้ง แล้วก็ใครอีกครั้งหนึ่งจำไม่ได้แบบหลายครั้งเลยอ่ะเขาแกะปุ๊บหลุด ขึ้นไปยิง คือ ไม่ดีเลยเกมวันเนี้ย เฮ้ยแล้วก็นาที50โดน ก็โดนจนได้ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ ลิซันโด จากฝั่งขวาทะลุขึ้นมายิงแสกหน้า อลิซอนเบเกอร์โทษอลิซอนไม่ได้หรอกลูกนี้มันโอ้โหลูกนี้มันลูกที่โกกลัวเป็นหนึ่งในลูกที่โกค่อนข้าง พลาดกันได้กลัว แล้วก็เรียกว่าเป็นของแสลงของโกเลยไอ้ลูกยิงยัดแสกหน้าอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ยิงดีด้วยโอ้โห ยิงไอ้ เสยตะข่ายบนเลยก็ต้องยอมครับยิงดีจริงๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้คืนเร็วนะนาที58กักโปตัดยิงลูกนี้เทอริกลื่นไปเลย คือกลายเป็นโดนหลอกหัวทิ่มไปซะงั้นเดลิกโอ้เสียทรงเหมือนกันนะกองหลังระดับเดลิกที่โดนไอ้เพื่อนร่วมชาติอย่างกักโป อัดเข้าไปอย่างนั้นอ่ะลูกนี้ก็แสกหน้าเหมือนกันเห็นไหมอังเดโอนาก็โดนได้เหมือนกัน นาที 59ลิเวอร์พูลแก้เลยครับ ส่งนูนเยสกับโจต้าลงมาแทนโจนกับดีอาร์ที่ผมบอกไปแล้วครึ่งแรกมันเงียบ อาร์เนอร์ชาลอตก็คงเห็นเหมือนกันนะว่ามันเงียบ ส่งดีอาร์ไอส่งโจต้ามาเป็นกองกลาง มันไม่เชิงกองกลางหรอก ผมว่ามันเหมือนปรับแผน ตอนแรกเราเล่นออกแนว 4-2 อะไรนะ 4-2-3-1 เนาะแต่เหมือนปรับมาเป็น 4-4-1-1 เลย คือใช้โจต้าจับคู่กับนูนเยสเป็นหน้าเป้าและหน้าต่ำจะเป็นดีไอโจต้าที่เป็นหน้าต่ำโอ้ยวันดี12 คนครับหงุดหงิดกันไหมหงุดหงิดกันก็พิมพ์มาหน่อย พิมพ์มาระบายกันหน่อย เพราะผมหงุดหงิดสุดๆเลยวันเนี้ยเฮ้ยนาที 69 เราขึ้นนำ 2-1 จากซาร่ายิงจุดโทษเข้าไป เดลิกแฮนด์บอลยังไงก็แฮนด์บอล <laughs> ก็งงตรงที่ไอ้ไมเคิลโอลิเวอร์ไม่เห็นอะขนาดในจังหวะเกมผมยังเห็นเลยว่ามันชัดเกินอะแต่ก็เป็น VAR ที่ช่วยเราไว้ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะ เรานำนะ 2-1 แต่เทนดูป้อแป้มากเลยวันนี้เทนดูแย่มาก เลขรอผลเลขที่ออกได้เลยเทนหนักวันนี้บอกเลย หนักแน่ๆ เพราะผมไม่โอเคเลยเทนวันนี้แย่จริงๆ นาที 79 ครับเขาตีเสมอ 2-2 กานาโชส่งอามัดยิง ลอดขา อีบูไอ้อะไรนะกานาโชตัดไอ้เขาเรียกตบเข้ากลาง ลอดขาอีบู ส่วนอามัดก็ยิงลอดขาแอนดูโรเบอร์สันแล้วฝั่งขวาอย่างบ่อ แล้วเราก็เปลี่ยนเลยครับ ใช้ไอ้แบดลี่กับอะไรนะเอเลียดลงมาแทนกักโป แล้วก็ลงมาแทนเทนความจริงเทนน่ะสมควรโดนเปลี่ยนออกนานแล้ว นาที 89 โจต้าได้ยิงก็กับแบลลี่ได้ยิงติดโอนาน่าอีกฟานไดได้มงอีกจากลูกเตะมุมก็ติดโอนาน่าอีกวันนี้โอนาน่าโอเคเลย กลับมาอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีของเขาละมาเอาภาพรวมหลังเกมเลย วันนี้พลังงานเราหาย 8 คนใช่ไหมมีอะไรพิมพ์ไหมพิมพ์กันหน่อยดิหงุดหงิดว่ะอยากระบายกับใครสักคนช่วยพิมพ์คุยกันหน่อยดิเฮ้ยหายไปนานเลยนึกว่าเลิกทำไปแล้วอ๋อยังอยู่ครับยังอยู่เพิ่งกลับมาทำได้ประมาณ2 เดือนครับยังไงขอบคุณนะครับที่ยังกลับมาดูกันอยู่ขอบคุณครับขอบคุณครับยอดหายไปเยอะเลยจากเมื่อก่อนยอดทำที 5,000 6,000 เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ 200-300 พยายามปั้นใหม่อยู่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับคุณอะไรเนี่ยพิชิตพลใช่ไหมน่าจะพิชิตพลหรือเปล่าขอบคุณนะครับขอบคุณอีกทีที่ยังตามกันอยู่อ่ะเดี๋ยวก่อนจัดหนักเรื่องหลังเกมผมขอนะ30 วิได้ไหมเติมควันก่อนเขาเรียกเติมควันเนาะแวบ มากลับมาละ ครึ่งแรกผมว่าพลังงานเราหาย สิ่งที่ผมอยากเห็นน่ะ ที่ผมพูดไว้ตอนต้น เมื่อตอนคลิปที่ก่อนเกมอะว่า เราควรบุกควรเพส แมนยู แต่กลายเป็นวันนี้เพสแมนยู เพสเราอะเพสไม่ดี เพราะแมนยูไม่จน แมนยูแก้ได้ แล้วหลุดขึ้นมายิงหลายครั้งด้วย ถ้าเป็นเขา ถ้าเป็นกองหน้าคนอื่นที่มันคมๆหน่อยนะ เอาจริงครึ่งแรกเราควรโดน 2-0 นะ อันนี้พูดตรงๆเลย ครึ่งแรกเราโชคดีแล้วที่ยังไม่โดนยิง ยังเสมอมาได้ การขาด อันนี้พูดตรงๆนะ ช่วงโซโบแย่ๆผมก็บ่นนะ แต่วันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆว่า เนี่ย เรื่องเพรสเนี่ย คนที่ดีที่สุดในกองกลางลิเวอร์พูลคือโซโบ และเป็นตัวนำในการเพรส วันนี้หายไป ข่าวว่ากันว่าป่วย เพราะว่าแมตช์ที่แล้วเขาโดนแบนสะสมใบแดงครบ เอ้ย ใบเหลืองครบ5ใบ แมตช์นี้ก็เลย ความจริงควรกลับมามีชื่อแทนโจนนั่นแหละ แต่ว่าข่าวว่าป่วย ก็เลย ป่วยก็ทำอะไรไม่ได้ ก็โทษ แต่อย่างที่บอกครับว่า ดีก็ชม ไม่ดีผมก็บ่น ถูกไหม เราก็มีสิทธิ์จะบ่นได้ ถูกป่ะ แล้วเนี่ย แต่เวลามันดี อย่างโซโบ้มันดีมาหลายเกมแล้ว ดีต่อเนื่องด้วยจะมาโดนไอ้ใบเหลืองครบ5ใบแหละ ก็เลย หายไปแล้วก็เกมนี้ก็ดันหายไปอีกเพราะป่วยเนี่ย สิ่งที่หายไปคือวิธีการเพส หนักๆของโซโบ บอลทะลุทะลวงของโซโบ วิธีการทะลุทะลวงของโซโบ วันนี้หายไปอย่างเห็นได้ชัด กลายเป็นวันนี้คนที่ทำลูกอย่างนี้แทนคือแม็กก้า ซึ่งแม็กก้าไม่ใช่ไม่ดี แต่มันทำได้คนเดียว เพราะว่าโจนหาย มันเหมือนแม็กก้าต้องมาทำหน้าที่แทนโซโบอ่ะ แล้วโจนก็ไม่ดีไงวันนี้ โจนก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เป็นอีกวันของโจนที่ไม่ดีนะ ดีมาหลายเกม อ่ะ ก็เข้าใจได้ มันดีมาหลายเกม คือมันด้วยความมันเป็นแดงเดือดแหละเนาะ แฟนบอลอย่างพวกเราก็คาดหวังอ่ะ เอาจริงก่อนเกมนะ โอ้โห กระแสแม่ง สกอร์แบบบ้าคลั่งมากอ่ะ ที่เขาทายๆกันไว้ 3-0 4-0 ส่วนตัวผมยังมองว่าน่าจะชนะสบายเลย แต่ก็เนี่ย ฟุตบอลครับ ลูกกลมๆ มีลมอยู่ข้างใน อ่ะ กลับมาบ่นกันต่อ วิธีการอ่ะมันหาย วิธีการเพสมันหาย การเพสดุๆอ่ะมันหาย บอลทะลุทะลวงที่หลังๆโซโบทำได้ดี ทั้งยิงไกล ทั้งส่งไปข้างหน้า อะไรเงี้ย หายเกลี้ยง แล้ววันนี้ที่หายไปอีกลูกนึงเลยคือบอลไดเรกต์ วันนี้หายเลย เพราะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเทนต์แย่มากวันเนี้ย เอาจริงอ่ะ รอเลย เลขที่ออกอ่ะ เทนต์น่ะโดนผมแน่ เทนต์แน่ แย่จริงๆ วันนี้เป็นวันแย่ๆของเทนต์เลย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรใจลอยหรือยังไง เพราะว่าข่าวกับมาดริดมันหนักเลยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตามที่ชาลอตบอกเลยว่า เดี๋ยวพอเข้าวันที่1อ่ะ ข่าวเรื่องนักเตะเนี่ยมันมาแน่ ซึ่งก็มาจริงๆเนี่ย เทนต์เป๋เลยอ่ะ เฮ้ย คนอื่นอีกคนหนึ่งที่ไม่ดีก็โจนวันนี้ เล่นบอลมากมากจังหวะแล้วโดนเขาลุม เหมือนเขาตั้งใจมาลุมอยู่แล้วอะ พอเขาพยายามลุมแม็กก้าพยายามลุมกราฟ แต่ว่าสองคนนี้เขาเอาตัวรอดได้ดีไง ไม่เหมือนโจนวันนี้โจนเอาตัวรอดไม่ได้เลยความจริงโจนเป็นอีกคนที่ เรื่องม้วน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 อะดี แต่วันนี้กลายเป็น ไม่ดีเลย โดนเขาบีบเขาแย่งเขาตัดได้ตลอดแล้วเราก็โดน counter press เนี่ยกลายเป็นวันนี้เราโดนหนามยอกเอาหนามบ่งอะ เขา counter press ได้ดีกว่าเราอีก หงุดหงิดเลยถึงบอกหงุดหงิดจริง ซอมโบก็ไม่ดีวันนี้มั่ว แบ็กสองข้างเราวันนี้ไม่ดีเลย มั่วทั้งคู่เลยอะ นี่เป็นอีกคนที่3คนอะที่เห็นได้ชัดวันนี้ 3-4 คนด้วยรวมไปถึงดีอาร์วันนี้ก็เงียบ ไม่ได้บอลเลย ลงมาล้วงก็ไม่มีจังหวะสวยๆเลย แล้วก็หายไปจากเกมเลย อาจจะเป็นเพราะวันนี้แมนยูเขาวางแผนมาดีด้วยแหละ ต้องยอมรับแมนยูก่อนวันนี้แมนยูดีกว่าเราจริงๆนะ อันนี้พูดกันตรงๆวันนี้แมนยูดีกว่าเรา ถ้าเอาแบบความแฟร์แมนยูสมควรเป็นผู้ชนะนะ เพราะอย่างลูกสุดท้ายอ่ะเห็นไหมแม็กไกวร์ได้ยิงมันควรเข้าอ่ะ <laughs> ก็ดันข้ามคานออกไป ไม่งั้นก็เละบอกเลยโอ้โหคาบ้าน เฮ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรเลยจริงๆหงุดหงิด มันเป็นความมันไม่ใช่หงุดหงิดแบบเอ้ยต้องมาระเบิดอารมณ์มันไม่ใช่มันออกลูกเซ็งมากกว่ามันออกเซ็งๆเหนื่อยๆแบบเอ้ยเหี้ยมันเป็นอย่างนี้ไปได้ไงวะ มันผิดจากที่คิดไว้หมดเลยอะครึ่งแรกควรเพสควรบุกควรกดได้สักลูกนึง สร้างความมั่นใจให้เราแต่ไม่ใช่เลยกลายเป็นเราโดนเพสโดนบุกโดนกดเขาแก้เพสได้ เชี่ย หนักเลยวันนี้ ก็เป็นการบ้านให้ชล็อตต่อไปว่ามันจะแก้ไงในเมื่อตอนที่แบบ มันก็มีช่วงเวลาแย่ๆเนาะของทุกทีมอะทุกทีมเจอกันมาหมดแล้วแต่ลิเวอร์พูลอะความจริงมันเจอตั้งแต่แมตช์ฟอเรสต์แล้วเพราะว่าต่อมาเป็นมิลานอะ15 นาทีกับมิลานในแชมเปี้ยนลีกที่เราโดนยิงนำไปก่อนนั่นก็แย่นะแต่พอโชคดีว่าเรากลับมาเร็ววันนั้นรู้สึกจะชนะ 3-1 มันก็เลยทำให้แบบ มันเหมือนเรายังไม่มีช่วงเวลาแย่ๆความจริงมันแย่แย่อยู่2เกมเห็นชัดเลยฟอเรสต์ต่อด้วยมิลานแต่เรากลับมาไวไง <sighs> มันไม่เหมือนแบบแมตช์ฟูลแลมหรือแมตช์นิวที่แบบฟูลแลมเราเหลือ10คน นิว เขาดีกว่าจริงๆนะ อันนั้นน่ะน่าหงุดหงิด อย่างไอ้แมตช์นิวผมหงุดหงิดเลยที่เป็นไลฟ์อยู่ในรถอ่ะเพราะว่ามันเสียงดังไงรู้เลยว่าตัวเองเสียงดังแน่ก็เลยแบบ ไม่ขอไลฟ์ในห้องแล้วกัน มันจะพูดอะไรวะ หงุดหงิด เจอบอลอย่างนี้หงุดหงิด หัวค่ำก็ไทยแพ้ กลางคืนก็ลิเวอร์พูลเสมอ แล้วเจอโอ้เล่นอย่างนี้กันอีก อ่ะ ไปเร็วแล้วกันวันนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ มันหงุดหงิดอ่ะ เพราะว่าถ้าจะพูดอ่ะ มันไปพูดในเลขที่ออกดีกว่า ไปบ่นในเรื่องของฟอร์มการเล่นรายคนอ่ะ ที่ตัดคะแนนอ่ะ บอกเลยอันนั้นน่ะหนัก ผมว่าผมจะจัดหนักอยู่นะ เพราะว่ามันเห็นชัดเลยอ่ะ ประมาณ3คนอ่ะ ที่เห็นชัดชัด แม่งไม่ใช่ชัดธรรมดาชัดอย่างนั้นเลยอ่ะ ว่าแบบแย่อ่ะ มาดูโปรแกรมนัดต่อไปดีกว่า อ่ะ ก่อนไปโปรแกรมนัดต่อไปหัวค่ำพรีเมียร์อีกคู่หนึ่งฟูแล่มกับอิปสวิชก็ 2-2 คู่นี้3จุดโทษ อ่ะ แมตช์ต่อไปลิเวอร์พูล ถ้าจำไม่ผิดเป็นนั่นไง อ๋อ เป็นสเปอร์ครับ คืนวันพุธต่อพฤหัส ตี 3จะไปเยือนสเปอร์ในเกมลีกครับรอบรองชนะเลิศเกมแรก สเปอร์แกว่งจัดเลยตอนนี้กองหลังก็ไม่มี ล่าสุด ดากูชินเจ็บออกไปตั้งแต่ครึ่งแรก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนนี้แล้วก็ไม่มีไอตัวที่เจ็บอยู่อย่างโรเมโร ฟันเดอร์เฟน ขาวก็ว่ายังไม่มา อีกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เลย แล้วก็สเปอร์เซ็นโกใหม่เพิ่มแล้ว เพราะว่ามือ1เจ็บมือ2เจ็บ สเปอร์เป๋มาก ตอนนี้นาแอนแกโอ้โหของขึ้นอ่ะ สัมภาษณ์ของขึ้นหนักมากเลย นักข่าวก็ไปแย่แก แกก็ระเบิดซะ แมตช์หน้าเป็นสเปอร์ครับ ก็ต้องลุยกันต่อ ดาวินโดนแบนด้วย 5 เกม ไม่รู้จะ มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรดีเลยวันนี้มันไม่ได้โมโห มันอย่างที่บอกมันเซ็ง มันออกลูกเซ็งมากกว่า แมตช์หน้าครับ สเปอร์ โอเค ยังโชคดีที่ช่วงนี้สเปอร์กำลังแผ่วๆ พูดแล้วก็เริ่มไอ้เหี้ยตังหงิดตังหงิดใจแล้ว ไอ้คำว่าสเปอร์กำลังแผ่วๆ ความจริงแมนยูก็แผ่วมาหลายเกมเลยนะ คาบ้านมา2เกม ไม่ชนะใครเลย5เกมรวดอะ แพ้ไป4เขาจะเอาโมเมนตัมมากูไปเนี่ย ช่วงนี้กูเป็นทีมสร้างโมเมนตัมคืนป่ะเนี่ย เฮ้ย ของขวัญรับปีใหม่เซ็งๆนิดนึงเนาะสำหรับแฟนลิเวอร์พูล อ่ะ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน หงุดหงิด เซ็ง ท้อเร็วนี้ยิ้มไม่ออกเลย แม่งแมตช์ที่แล้วเจอเวสต์แฮม โอ้โหยิ้มแป้นเลยกู เจอแมตช์นี้กูหงุดหงิดเลย ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ลมเสีย โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ไม่รู้จะพูดอะไรละ เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะ อย่าลืมนะครับ คนพิชิพล กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะ กดไลค์ผมนิดนึงก็ได้ ช่วยหน่อย ไลค์สักไลค์นึง เป็นกำลังใจให้คนกลับมาได้2เดือนละ ยอดไม่ดีเหมือนเดิมแต่จะพยายามทำต่อไปครับทำเรื่อยๆ คลิปมันจะมาอย่างนี้แหละทุก 2-3 วัน ก่อนเกมหลังเกมหลังเกมก่อนเกมหลังเกมแล้วก็ไอ้เลขที่ออก ผลคะแนนรอดูพรุ่งนี้ได้เลยจัดหนักแน่ๆ แล้วก็เป็นกลางวันด้วยพูดได้เต็มที่อาจจะเป็นไลฟ์สดน่าจะมาประมาณเที่ยงๆโอเคครับ แค่นี้โชคดี